สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า มกราคมนะครับ ว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ The Tower เข้ามานะครับ เปรียบเสมือนกับคุณเนี่ยชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยอาจจะตัดสินใจในที่ของเดือนมกราคมว่าอาจจะเป็นปีที่พัง อาจจะเหมือนกับที่ผ่านมาเป็นปีที่พังไปแล้วนะครับ อาจจะเหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการที่ทุกอย่างมันจบ ตัดสินใจจบกับปัญหาทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง อาจจะเป็นเหมือนกับในเรื่องมกราคมเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจที่จะ จบกับความรัก จบกับทุกอย่างที่มันมีปัญหาที่ค้างคา เพราะ The Tower เปรียบเสมือนกับคุณตัดสินใจที่จะเหมือนกับบ้านที่เราเคยสร้างเอาไว้อะในเมื่อมันพังไปแล้ว ในเมื่อคนคนนึงจากเราไปแล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้หรือว่ารอคอยตรงนี้ด้วยหอคอยหลังนี้อีกอะหรือบ้านหลังนี้อีก ก็เลยตอบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎในช่วงมกราคมเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ตัดสินใจที่จะจบกับปัญหาทุกอย่าง เพราะเริ่มยิ้มด้วยตัวเราเอง เริ่มทำสิ่งดีให้ตัวเราเอง เริ่มเสกสรรสิ่งดี เริ่มเสกสรรสิ่งต่างๆด้วยตัวของเราเองแล้ว ก็เลยตอบว่า The Tower ใบนี้เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีกรกฎหลายๆท่านว่าปัญหาที่มันผ่านมาเนี่ย คุณเหมือนกับคนคนนึงที่ปล่อยให้มันจบนะครับ หรือตัดสินใจจบกับปัญหาทุกอย่างนะครับ เพราะ ห้าถ้วย เพราะเสียใจหรือเฝ้าคอยมานานนะครับ เพราะเหมือนกับล้มเหลวมานาน หรือว่าเฝ้ารอสิ่งเหล่านั้นมานาน แต่มันเหมือนกับสายน้ำที่ย้อนไปอ่ะ เห็นไหมครับ มันไม่ไหลกลับคืน มันไม่ย้อนกลับคืนมา มันมีแต่ความเจ็บปวดหรือเสียใจหรือน้ำตาเนี่ยที่ไหลคืนกลับมาหาเรา ก็ตอบไพ่ห้าถ้วยใบนี้เป็นเสมือนกับคนที่ล้มเหลวหรือผิดหวังกับความรู้สึกที่มันผ่านมา แล้วเหมือนกับไม่อยากจะกลับไปเจ็บหรือเสียใจเพราะเคยเฝ้ารอแล้ว แต่ได้ความเจ็บปวดกลับมา เคยเฝ้ารักแล้ว แต่ก็ไม่ได้อะไรกลับคืน เหมือนลงใจไปแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมานั่นแหละ ก็เลยตอบว่าเบื้องหลังของคุณหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากนี้ไปทำไมตัดสินใจจบ เพราะมันมีไพ่ห้าถ้วยหมายความว่าเริ่มมองถึงชีวิตที่ดีๆ เริ่มมีความอิ่มหนำความอุดมสมบูรณ์ หรือสิ่งต่างๆนานาความรักต่างๆที่รอคุณอยู่มากมาย รอคุณเริ่มต้นใหม่มากมายในชีวิต ก็เลยตอบว่าสิ่งไม่ดีนะครับ สิ่งเก่าๆของชาวราศีกรกฎในปีที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะเป็นการที่จบไปแล้ว กับปัญหาเก่าๆกับปัญหาต่างๆ การเลือกจบปัญหาเพราะเฝ้ารักเฝ้ารอ หรืออดทนมานานเสียใจมากับสิ่งเหล่านั้นนะครับ เพื่อไปเริ่มต้น กับตัวเราเอง เพื่อไปเริ่มต้นกับการที่มีความสุขดูแลตัวเอง หรือการเริ่มต้นสร้างสิ่งดีให้กับตัวเราเองได้แล้ว ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะครับ เพราะไพ่ห้าถ้วยเป็นเสมือนกับสิ่งเก่าๆที่เราอาจจะทำเต็มที่กับความรักครั้งนี้พยายามรักษามันนะแต่มันหกไปแล้ว แต่มันเสียใจไปแล้ว แต่มันปะใจไปจากเราแล้วอะเราก็ไม่สามารถดึงกลับมาได้หรอก ทำได้แค่เพียงเหมือนกับ สามไม้เท้า อดทนรอคอยแล้วก็อยู่ตรงที่ของเรา ฉันสามไม้เท้าหรือ Three of Wands ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณอาจจะเหมือนกับไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องชีวิตของตัวเราเอง หรือเหมือนกับอยู่ในที่ของเรา ตัดสินใจจบกับปัญหาทุกอย่างเพราะอยากจะอยู่ในที่ของเราให้ตัวของเราเองได้และเริ่มลุกขึ้นยืนได้แล้วเริ่มมองหาหนทางของเราที่เหมือนกับ หาหนทางที่มันไปต่อไม่อยากอยู่บนรอยน้ำตาหรือความเสียใจหรือความเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วนั่นเอง ชั้นสามไม้เท้าหรือ Three of Wands ใบนี้ขอตอบแบบนี้ว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยในช่วงเดือนมกราคมอาจจะเหมือนกับ จบปัญหาทุกอย่าง ไปเจอความมั่นคงในชีวิตไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน หรือไปโฟกัสชีวิตของตัวเราเอง แล้วเหมือนกับไพ่ห้าถ้วยคือการเปิดรับพลังงานดีๆการเปิดรับความสุขใหม่ๆการเปิดรับสิ่งใหม่ๆอะไรที่มันผ่านไปแล้วหรือจบไปแล้วหรือสิ่งเก่าๆที่มันจบไปแล้วในปีเก่าเนี่ยอาจจะเหมือนตัดสินใจที่จะปล่อยมันไป เพราะพยายามทำรักษาพยายามเสกสรรสิ่งดีๆพยายามแก้ไขทุกอย่างแล้วอะแต่มันเหมือนกับไม่สามารถซ่อมได้ไม่สามารถรักษาอะไรได้นอกจากน้ำตามันคือคำตอบแล้วนั่นเอง เคยตอบว่าสามไม้เท้าใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยอาจจะทำอะไรไปโดยการที่มีการนอกใจเลือกคนอื่น หรือทำร้ายกันเรื่องของอารมณ์หรือมองไม่เห็นคุณค่าคุณ แต่พอคุณถอยมาอยู่ที่ของเรานะครับกลับมีไพ่ขึ้นมาว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือว่าเดือนมกราคมเนี่ยชาวราศีกรกฎหลายท่านมีไพ่เจ็ดถ้วยคือเรื่องของการที่เริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาแม้กระทั่งเรื่องความรักการเรียนต่อ การงานการเงิน บ้านรถนะครับหรือมีหนทางมากมายที่เข้ามาหาคุณในปีนี้จนถึงขั้นถึงเดือนกรกฎาคมถึงขั้นแบบตลอดทั้งปีเลยนะ ชั้นเจ็ดถ้วยหรือ Seven of Cups ใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับพบเจอความสุขความรักมากมาย โอกาสมากมายในชีวิตเข้ามาในตอนนี้แล้ว พลังงานดีเรื่องของความรักเข้ามาให้เราเลือกให้เราทำนะครับให้เราเห็นมาแล้วว่าว่าเฮ้ยมีหลายอย่างนะที่เราต้องทำมีหลายอย่างนะที่เข้ามาหาเรา มีโอกาสมากมายนะที่เรายังได้เลือกได้รักได้ไปอยู่ เพราะเจ็ดถ้วยเป็นเสมือนกับคุณพยายามเลือกความรักแล้วพยายามเลือกหัวใจเราแล้ว พยายามเลือกคนคนนั้นแล้วอะแต่เขาไม่ได้เห็นหัวใจแต่เขาไม่ได้เลือกคุณ แต่เขาไม่เห็นว่าคุณเลือกเขามากพอหรือเขาไม่เห็นว่าเรารักเขารักเลือกเขาขนาดนี้แต่เขากลับมองว่าเราเนี่ยไม่ดีพอนะครับไม่เข้าใจหรือมองว่าเราเป็นปัญหานะครับแต่สุดท้ายพอคุณเลือกที่จะเปลี่ยนกับวางหัวใจไว้กับเขาเลือกรักษาเขาแล้วนะครับจนเลือกแบบว่าเลือกอะไรไปแล้วแต่สุดท้ายเราไม่ได้สามารถเลือกอะไรได้จริงๆในเรื่องของความรักที่เรารักเขาเราต้องการเขาเราเราเลือกเขาแต่เขาไม่เลือกเราอะสุดท้ายไพ่ใบนี้คือการปล่อยใช้สักคนหนึ่งไปการอยู่ที่ของเรา แต่พอคุณออกมาแล้วอะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของห้าดาบครับ สุดท้ายคุณจะเจอความรักที่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเสียใจหรือการออกมาด้วยความรู้สึกที่เป็นไพ่ห้าดาบไม่ต้องมานั่งร้องไห้แล้วนะไม่ต้องมานั่งถูกใครทำร้ายแล้วนะ เพราะไพ่ห้าดาบใบนี้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าคุณสามารถทนเจ็บทนเสียใจกับเขาได้เขาก็เลยทำแบบนี้กับคุณและปล่อยคุณเจ็บอยู่บ่อยครั้งปล่อยคุณรอเขาอยู่บ่อยครั้งโดยเขาอาจจะคิดว่าจะมาเมื่อไหร่ก็มาจะไปเมื่อไหร่ก็ไปอยากเอาชนะคุณอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์อีโก้การนอกใจการมีคนอื่นแล้วคิดว่าคนอื่นดีกว่าคุณ แต่ Five of Swords สุดท้ายไปเนี้ยมาบอกคุณเลยว่าคุณจะไปเจอหนังสือคุณจะไปเจอสิ่งวิเศษคุณจะไม่ต้องมานั่งเจ็บหรือร้องไห้เสียใจ คุณจะไปพบเจอความสุขใหม่ๆสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆในชีวิตความมั่นคงความเข้มแข็งขึ้นในชีวิตของคุณเองและสุดท้ายพอคุณปล่อยไปแล้วอะ Queen of Cup เห็นไหมครับ พอคุณปล่อยใครสักคนหนึ่งจากไปหรือว่ารักทุ่มเทให้เขาทั้งน้ำตาให้เขาทั้งความดูแลให้ทั้งความมีมีครอบครัวด้วยกันก็มีนะแต่งงานการมีลูกด้วยกันหรือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรักหรือมองเขาถึงขั้นแบบนั้นเลยนะแต่สุดท้ายสิ่งคุณทำไปแล้วเขาหายไปอะไพ่ใบนี้บอกว่าน้ำตาหรือแม่น้ำอันเนี้ยมันจะเหมือนกับแม่น้ำแห่งความสุขแห่งความรักที่คุณส่งไปถึงเขานะครับที่คุณให้เขาสัมผัสได้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนลองนับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้ลองนับสายฝนที่มันตกลงมาลองนับน้ำตาแห่งความเสียใจในโดยการที่น้ำทะเลมหาสมุทรเนี่ยนะครับรักเท่าเท่านั้นเลยนะเท่าฟ้าเท่ามหาสมุทรเลยแหละ ก็เลยตอบว่า Queen of Cup ไปนี้บอกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปเนี่ยวันนี้คุณอาจจะไม่รับผลวันนี้คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจเจ็บปวดหรือไม่รับอะไรกลับคืนมาแต่ไพ่ใบต่อมาครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่มันเดือนมกราคมหรือในปีนี้ มันเกิดขึ้นมาว่าไพ่หนึ่งเหรียญหรือ Eight of Pentacles ทำนายว่าสุดท้ายแล้วคนรักที่เลิกลาคุณไปหรือว่าจบคุณไปเนี่ยจะกลับมาหนึ่งเหรียญหมายความว่ามันจะได้รับสิ่งดีกลับคืนมาหาคุณเอง คุณอาจจะรอแล้วไม่ได้รักแล้วไม่ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณอยู่ได้นิ่งเฉยนะครับหรือตัดสินใจว่าจะเหมือนกับปล่อยให้สักคนหนึ่งไปแล้วเหมือนกับเลือกอยู่ที่ของเราเนี่ยหรือจบปัญหาต่างๆเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญหมายความว่าเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีเงินทองเริ่มมีโชคลาภเริ่มมีคุณค่าเงินก็เหลือชีวิตก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากขึ้นมีเงินทองมีความมั่นคงมากขึ้นมีสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้น ก็เลยตอบว่าหนึ่งเหรียญหมายความว่าคนที่ทำสูญเสียทำของหล่นหายทำหัวใจหล่นหายไปอ่ะเขากลับมาตามหัวใจคุณเขากลับมาตามหาคุณเขากลับมาหาคุณแล้วนะอย่างที่บอกครับเวลาเขาทำร้ายคุณเขาอาจจะไม่ได้คิดจะกลับมาหรือคิดจะทำร้ายเราไงก็ได้พอคิดว่าเรารักแล้วก็รอเขาอ่ะเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่เสียชาวราศีกรกฎไปจริงๆหรอกแต่พอคุณเริ่มอยู่เริ่มนิ่งเริ่มเสียใจไปแล้วเริ่มเหมือนกับไปแล้วอะหนึ่งเหรียญหมายความว่าสิ่งที่คุณเฝ้ารอเนี่ยมันอาจจะไม่ตามหวังแต่ส่งผลต่ออนาคตว่าตั้งแต่มกราคมจนถึงกรกฎาคมเนี่ยคุณจะเริ่มมีคุณค่ามากขึ้นคนรักจะกลับมาหวงกลับมารักษากลับมาหวงก้างนะครับกลับมารักษาคุณนี่กลับมาขอยืมเงินก็มีกลับมาขอความช่วยเหลือขอความรักก็มีเพราะเขาเองรู้ตัวเลยว่าไพ่สองเหรียญครับเขากำลังเลือกสิ่งที่ผิดเขากำลังตัดสินใจผิด แต่สิ่งที่เป็นไพ่สองเหรียญหมายความว่าชาวราศีกรกฎหลายๆท่านเนี่ยคุณอาจจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วว่าเราอยากจะออกมาจากเก่าๆเราอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ ไม่ต้องกลับไปเสียเวลาไม่ต้องกลับไปลดค่าตัวเองไม่ต้องกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือการนอกใจหรือการถูกทำร้ายจิตใจหรือการที่ถูกทำให้เจ็บปวดเสียใจหรือทำเป็นเหมือนกับคนไม่มีค่าอะไรแล้วนะ พอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าสิบถ้วยครับ คุณมีโอกาสที่พบเจอครอบครัวใหญ่การสร้างบ้านการออกปิกนิกการออกเดินทางความสัมพันธ์ที่ร่มเย็นอบอุ่นนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับและก็เรื่องของความรักที่ได้ทั้งโชคทั้งได้ทั้งลาภได้ทั้งความรักที่มันยิ่งใหญ่แบบครอบครัวแต่งงานการมีบุตรการมีลูกนะครับ Queen of Cup เห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์เลยอ่ะการมั่นหมายการแต่งงานครอบครัวใหญ่คู่รักคู่แท้คู่ชีวิต ก็เห็นไหมว่าชาวราศีกรกฎท่านนะครับมีโอกาสพบเจอคู่ชีวิตจากการ ผ่านสิ่งต่างๆไปปีนี้มีโอกาสได้เจอพลังงานดีๆเจอสิ่งใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงที่ดีการอดทนรอคอยของคุณส่งผลที่ดีต่อตัวคุณแล้วคุณมีทางเลือกคุณมีตัวเลือกมากมายมากขึ้นแม้กระทั่งเงินทองแม้กระทั่งโชคลาภแม้กระทั่งชื่อเสียงแล้วก็ความรักด้วยนะ เจอความรักจากทางเดินทางจากการไกลทางโซเชียลหรือว่า ทางเหมือนกับพรหมลิขิตที่แบบเราต้องมาเจอกันทางโลกใบนี้สมมติเราเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเหมือนกับเราต้องเจอคนคนนี้เขารอเราอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกอ่ะ ฉัน Two of Wands ไปนี้ขอตอบแบบนี้แล้วกันว่าคุณมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางทางไกลการงานนะครับหรือพรหมลิขิตที่เขาเฝ้ารอคุณอยู่รอคุณมาเป็นโลกใบเดียวรอคุณมาเติมเต็มโลกใบนั้นรอคุณมาสร้างโลกใบเดียวกันการมีครอบครัวด้วยกันการอยู่บ้านหลังเดียวกันเขารอคุณอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนบ้านบนหอคอยบนปราสาทหลังใหญ่ที่เขารักแล้วก็อยากจะดูแลสร้างชีวิตกับคุณไปเหมือนกับเป็นคู่ชีวิตของคุณนั่นแหละ นะครับก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎหลายท่านมีคู่ชีวิตมีรักแท้นะครับมีครอบครัวที่ยิ่งใหญ่มีความรักที่ดีงามสวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ นะครับส่วนใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย นะครับยังอยากจะกลับไปแก้ไขยังจะกลับไปให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งไพ่สองเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดคุณยังคิดว่ายังลังเลอยู่ยังรู้สึกว่ารักคนคนนั้นอยู่เนี่ยหรือยังเรารอเขายังคิดว่าไอ้คนคนนี้คือคนที่เราทุ่มเทใจเนี่ยหรือคาดหวังกับเขาอยู่เนี่ยยังไงเขาก็กลับมาหาคุณครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาชัดเจนว่าสิบถ้วยกับหนึ่งเหรียญ เขาจะกลับมารักคุณกลับมาหาคุณกลับมาคืนดีกับคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะเดินจากไปหรือว่าไปไกลแล้วหรือยังเขากลับมาตามหาคุณทันไหมเขากลับมาตามหาดวงดาวกลับมาตามหาโลกของเขากลับมาตามหาหัวใจของเขาเนี่ยทันหรือเปล่า ฉะนั้นไพ่ Oracle นะครับแนะนำชาวราศีกรกฎท่านว่า Red Riding Hood ครับจงทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ดีต่อไปจงทำในสิ่งที่เชื่อมั่นต่อไปในเรื่องของความรัก นะครับจงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราเป็นอย่าไปทำสิ่งที่มันไม่ดีหรือสิ่งที่มันเลวร้ายนะครับอย่าไปทำสิ่งที่มันเหมือนกับแย่ๆเหมือนที่ใครสักคนหนึ่งทำร้ายคุณก็พอแล้วแต่จงทำในสิ่งที่มันเหมือนกับเชื่อมั่นทางศาสนาทางพิธีกรรมทางสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วในตัวที่เราเป็นมันดีอยู่แล้วอย่าไปทำร้ายใครอย่าไปคิดไม่ดีกับใครอย่าไปจองเวรจองกรรมกับใครเดี๋ยวเขาก็แพ้ความรักแพ้สิ่งดีแพ้ความรู้สึกแพ้หัวใจที่ดีของคุณนั่นแหละนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสวัสดีครับ